สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตามแม่มาเม้าท์มอยมวยไทย
ครับผม
EP นี้นะคะ เราคุยกับเขา ชาติพิชิต สสต้อยแปดริ้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลย มาพูดคุยกัน ชาติพิชิตก่อนอื่น ยินดีด้วยกับ double bonus นะคะ
ขอบคุณครับผม
โบนัสแบบ double bonus นี่คือเราไม่เห็นใน ONE ลุมพินีมาพักใหญ่แล้ว
<laughs> ใช่ครับผม ได้ สามคนนะครับที่ได้ double bonus ครับ
เราเป็นคนที่3หรือเป็นคนที่4
ประมาณ3-4คนนะครับผม <laughs> น่าจะคนที่สี่หรือที่สามนี่แหละครับ
คือโบนัสก้อนเดียวมันก็ตื่นเต้นแล้วนะ 350,000 เนี่ย
ใช่ครับผม
คราวนี้ได้มา 700,000 นี่คือแบบโอ้โห เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างถามก่อนเลย
<laughs>
เพราะว่าเป็นที่พูดถึงก็คือเจ้า double bonus นี่แหละ นาทีนั้นคือเราชนะน็อกไปแล้ว ถูกไหมเราได้รับการชูมือก็คิดว่าเอ้ย เราต้องมีได้โบนัสแหละ
ใช่
ใจเราคิดว่าก้อนเดียวว่างั้น
ใช่ครับยังคิดว่าก้อนเดียวเนี่ยครับ <laughs> ก็คือ
แล้วพอพี่ เชิญ
พอเขา ว่า two bonus two bonus นี่เขาพูดภาษาอังกฤษนะผมก็ two นี่น่าจะเป็นสองก้อนนะครับพอพี่คนที่เป็นผู้ชายที่แปลภาษาเขาก็บอกว่า700,000 บาทน้ำตาแต่ผมตกเลยครับ <laughs> น้ำตาไหลเลยมันตื้นตันนะครับ
มันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเราเลยเนาะ
มันดี เยอะมากเลยชกมวยมา10 กว่าปีไม่เคยได้ขนาดนี้เลยครับ
คือเราพี่ปุ้มก็ดูนะว่า มุมกล้องที่จับภาพเนี่ย ตอนที่เขารอจะประกาศว่าเราจะได้โบนัสอ่ะ คนมุมกล้องก็ไปจับภาพพี่เลี้ยงอ่ะที่อยู่ตรงมุมอ่ะ3คนด้วยอ่ะขนาดว่าแบบตอนนั้นอ่ะพี่เลี้ยงคนกลางยังแบบฮะ แบบ
<laughs>
ทำหน้าแบบงงอ่ะ
งง
ได้กลับไปย้อนดูนาทีนั้นไหมคะ
ครับย้อนดูครับผมก็พี่เลี้ยงก็ดีใจก็โดดดีใจเลย
ดีใจดีใจจริงๆนะ แล้วก็มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊กต่างๆ ขอบคุณแฟนมวยเนาะ ชาติพิชิตนี่คือต่อยวันลุมพินีมาเนี่ย5ครั้งแล้ว
<laughs> ครับผม ใช่ครับ5 ครั้งครับ
ผลสถิติชัยชนะเราชนะเป็นยังไงบ้างคะ แพ้ชนะ
ไอ้ผมชกมา5 ครั้งแล้ว ครั้งที่หนึ่งชนะครั้งที่สองแพ้แล้วที่นั่น
ชนะรวด
ที่ครับ ชนะ ครั้งครับ
ชนะเนี่ยที่ดูหลายคนก็บอกว่าเป็นที่พูดถึงไม่ว่าจะเป็นต่อยกับสแกงามจิตเมืองนนท์หลายคนก็ชมทั้งสองคนน่ะทั้งคู่อะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีต่อยกับ ขุนศึกสเดชพันธ์
ใช่ครับผม
อันนั้นก็คือชนะมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แฟนมวยก็บอกว่าประทับใจแต่สองครั้งนั้นน่ะมันชนะคะแนนต่อยเดือดขนาดนั้นน่ะก็ยังไม่ได้โบนัสเลยนะ
ใช่ครับแต่ ก็มีคอมเมนต์นะว่าน่าได้โบนัสทุกผมสองไฟต์หลังนะครับ ครับผมชกสนุกทุกไฟต์ครับ
ก็คือทั้งกับ สแกงามแล้วก็จิตเมืองนนท์
ใช่ครับ
เอาจริงๆอ่ะบางคนพูดขนาดว่าให้ทั้งแดงทั้งน้ำเงินน่ะให้คู่ไปเลยก็ได้อ่ะ
ครับ
แต่เหมือน
<laughs>
แต่ว่าคราวนี้มาเจอกับพึ่งหลวงใช่ไหม
ไฟต์นี้ไฟต์ล่าสุดแล้วครับ เป็นเหนือเพชรครับเหนือเพชร
อ๋อขออภัยเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต
ครับ
เจอกับเหนือเพชรนี่ก็คือเหมือนแบบเราได้โบนัสชดเชยที่ผ่านมาเลยนะ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เออแต่อีกมุมนึงคือเกมการชกวันนั้นเนี่ย ชาติพิชิตนี่คือเราเสียนับไปก่อน
ใช่ครับมาเสียนับยกสองครับก็ต้นยกสอง ผมไปช่วงผมไปเตะขาเขาแล้วเขามาช่วงเขามาเตะข้างบนพอดีครับเข้าตรงนี้ ปลายคางพอดีเลยครับ
ตอนนั้นจังหวะลงไปเลยมันเป็นยังไงคะคืออาการพี่อยากรู้พี่ไม่เคยโดนเตะนะพี่อยากรู้ว่าที่นักมวยโดนเข้าไปปุ๊บแล้วมันแบบลงไปภาพมันตัดหรือมันจะมีแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแบบจุดที่โดนไม่เหมือนกันของเราตอนนั้นเป็นยังไง
คือโดนไปแล้วมันโดนปุ๊บลำภาพมันจะมืดไปเลยครับภาพตัดไปเลยครับ มันตัดประมาณ2 วิเองครับ แล้วเราลงไปเราก็สะดุ้ง ฟื้นขึ้นมาครับเหมือนมันตัดไปประมาณ2 วิครับ
ลุกขึ้นมาไวมากเลย
ใช่ครับ
คือแบบ automatic ลุกขึ้นมาไวมากแต่ตอนนั้นใจรู้ละอ้าวเฮ้ยเราเสียนับแล้ว
ใช่ครับรู้แล้วเห็นกรรมการนับเราก็ รู้แล้วว่าเสียนับเราใจไม่ดีแล้วกลัวแพ้ <laughs> ใจไม่ดีแล้ว เลยกรรมการนับเสร็จผมแล้วผมก็ น่าจะโดนยำก่อนครับช่วงนั้นยังไม่หายเมา แล้ว พอหายเมาผมก็เดินเดิน มีสติเดินยำเขาเลยครับ
แต่พอมาลูกแบบดุเดือดแล้วกำลังมันๆเอาเป้งหมดยกสอง
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็มาพลิกเกมได้ในยกที่สาม
ใช่ครับยกสาม มาพลิกเกมได้ ก็พี่เลี้ยงก็สั่งแบบเดินอย่างเดียวครับเดินบทเดินบทอย่างเดียวเลย
แต่ว่าสไตล์ของชาติพิชิตคือไม่ต้องสั่งให้เดินผมก็เดินอยู่แล้ว
ใช่ครับสไตล์นี้อยู่แล้ว
เออ
ไม่ ผมมวยบู๊อยู่เลยครับเดินบู๊ทุกไฟต์สนุกทุกไฟต์ครับ
แล้วจังหวะที่พอเราต่อยทางเหนือเพชรได้แล้วเขาล่วงลงไปอ่ะ ตอนนั้นมันรู้สึกยังไงมั่งคะ
ครับ มันโล่งอกครับเหมือนเรา ถ้าเราไม่ได้น็อกเขาเราก็น่าจะแพ้ครับเราว่าเราโดนนับมาแล้วไงครับในใจเราโดนนับแล้วคือต้องเดินให้เขาแบบน็อกนะครับ แล้วมันเลยโล่งครับโล่งอกไปเลยครับ
แต่ตอนแรกเนี่ยมันก็คือว่าเราโดนเราเสียนับก่อนหลังจากนั้นเราก็มาทำเขาให้เขาเสียนับมันก็เหมือน 1-1 อ่ะ
ใช่ครับ1-1
แล้วมันเหมือนเป็นช่วงว่าเฮ้ย 1-1 แล้วทีนี้ใครจะพลาดใครจะได้ก่อน มันต้องแบบ
<chuckles>
เบียดสุดๆเลยอ่ะมันยังไงเป็นยังไงบ้างอารมณ์ของนักมวยตอนนั้นน่ะบนเวทีอ่ะ
มันตอนนั้นนะครับก่อนจะน็อกเขามันคือ <chuckles> ยังไง ก่อนจะน็อกเขามันรู้เลยครับว่าเขาจะน็อกอะครับแต่เราได้นับ1-1เท่ากันแล้ว ผมก็รู้เลยว่าแบบ เขาเหมือนเขาจะไม่ไหวแล้วครับ นับที่
แต่มันเหมือนว่าพี่ดูนะ คือ ต่างคนต่างก็หวังเหมือนกันแต่ดูเหมือนเราดูอาการเขาว่าเอ้ยเขาดูแบบอาจจะเหนื่อยมากแล้ว
ใช่ครับ
มีจังหวะที่เขาแบบถอยไปแบบซอยเท้าถอยไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเราหมุนตัวตามมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
<chuckles> ไอ้ที่เขาวิ่งแหละครับ
เออ
<chuckles> ก็ วิ่งไปต่อยเขาไงครับ
แต่ในช่วงที่เรียกว่า หลายคนนะที่พี่ดูเนาะบางคนเนี่ยเหมือนกับ ได้นับเขาก่อนแล้วเหมือนตั้งใจจะปิดเกมจนมีจังหวะที่ไม่ได้ป้องกันเข้ามวยแบบหลวมหรือเปิดหน้าแต่ชาติพิชิตเนี่ยพี่ดูช่วงนาทีนั้นก็ไม่ใช่อย่างนั้นเรายังระวังตัวไม่ใช่แบบเฮ้ยเดินลุยเปิดหน้าแล้วชนแหลกไม่ใช่เรามีจังหวะหลบจังหวะแบบ คุณแบบไม่ผลีผลามอ่ะไม่วู่วามอ่ะ
ยังมีสติอยู่ครับช่วงตอนนั้นครับเราก็กลัวพลาดเหมือนกันครับ <chuckles> เดินไปมั่ว
กลัวเหมือนกันถ้าเดินมั่วๆอาจจะโดนสวนมา
ใช่ครับผม
จากที่เราจะได้เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
ใช่ครับ <chuckles> เดี๋ยวพลาดครับ
เอ้าจนสุดท้ายคือเราก็ได้รับชัยชนะสุดท้ายนี่ปิดเกมได้ชนะน็อกแล้วก็ได้ชัยชนะมารวมถึงบัตร
ครับ
double bonus ที่หลายคนแบบโอ้โหขนาดไม่ได้เองนะแค่ฟังยังแบบเฮ้ยดีใจแทนจริงๆ
คอมเมนต์มีคนแบบตอนผมร้องไห้มีคนแบบซึ้งตามมา
หรอ
เขาก็น่าตื้นตันใจ <chuckles>
ตื้นตันใจตื้นตันใจจริงๆแล้วก็ไปไล่ย้อนดูไม่ว่าจะเป็นกับสแกงามหรือว่าจากกับขุนศึกนะ พี่เข้าใจเลยคำว่าคอมเมนต์เนี่ยที่บอกว่าเนี่ยชาติพิชิตนี่คือชกมวยบู๊แล้วก็ไม่เอาเปรียบคนดูคือ ตั้งแต่ละครังเคาะยกที่1จนถึงยกสุดท้ายอ่ะ10วิ30วิสุดท้ายอ่ะชาติพิชิตอ่ะในบางจังหวะที่เราเหนือกว่าคู่แข่งอ่ะเนาะเราก็ ไม่ใช่เดินหนีอ่ะไม่ได้เหนื่อยไหมมันก็คงเหนื่อยเอายก3อะถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับมันเหนื่อยทุกไฟอยู่แล้วครับแต่ใจเรามัน
เหนื่อย
ก็สู้ครับมันเหนื่อยแต่มันเราเหมือนเราก็ต้องซ้อมมาดีด้วยครับ
อืม
ถึงจะแบบมันเหนื่อยแต่ใจมันสู้ได้แต่ซ้อมมาไม่ดีถึงเหนื่อย ไอ้ถึงใจสู้แต่ไม่ก็ไม่มีแรงสู้ครับ
ใจมันอยากสู้แต่บางทีร่างกายมันไม่ไหว
ใช่ครับผม
แต่อันนี้ต้องบอกว่าจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายยังต่อยยังออกอาวุธยังไม่ใช่แบบเดินแบบเฮ้ยเดี๋ยวรอหมดเวลาไม่ใช่ทรงนั้นเลย
ต้องเดินบู๊อย่างเดียวครับ
ทุกวินาทีอ้าวจนได้รางวัลไปวันนั้นมีกองเชียร์ไปเห็นคลิปนี่คือโอ้โหไปเชียร์กันเยอะมากเลย
เยอะมากเลยครับกำลังใจดีมากเลย ผมเลยไม่อยากแพ้นะครับวันนั้นเลย กลัว กองเชียร์ผิดหวังครับกองเชียร์เกือบ100ครับวันนั้น
ชาติพิชิตนี่คือการฝึกซ้อมของเราการเก็บตัวของเราเราอยู่ค่ายไหนยังไงใครเป็นคนเทรนนะคะ
อยู่ในแปดริ้วครับผมตัวอยู่แปดริ้วอยู่ค่ายสสต้อย BKK ยิมครับ
ซ้อมอยู่ที่ฉะเชิงเทราอ๋อไม่ได้มาเก็บตัวอยู่ค่ายกรุงเทพอะไร
ใช่ครับซ้อมอยู่ฉะเชิงเทราครับ
เล่าสักนิดนึงได้ไหมเส้นทางนักมวยของชาติพิชิตเนี่ยเป็นมายังไงบ้างคะเริ่มต่อยมวยกี่ขวบครอบครัวเป็นยังไง
ครับก็ ผมอยู่บ้านนอกจนถึง อายุ12นะครับ มีน้องผมอ่ะเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องผมอ่ะมีฉลามขาวพีเคแสนชัยครับคือลูกพี่ลูกน้องผม เขาพ่อเขาต่อยจับเขาต่อยอยู่ครับแล้วผมความคิดก็อยากไปต่อยไปอยู่เขาจะอยู่ในตัวเมืองโคราชครับผมก็อยู่บ้านนอกผมก็พอผมจบป.6 ผมก็ให้อาผม มารับไปชกไปซ้อมที่ในตัวเมืองโคราชครับ
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้เราต่อยมวยมาตั้งแต่กี่ขวบคะ
ตอนฝึกมวยก็ตอนอายุ12ครับต่อยงานวัดอย่างนี้ครับนั่งรถแบบแต๊กๆไป <laughs> นั่งรถที่เขาไอ้ถ่ายไร่ครับ
อืม
ไอ้ขับต่อยมวยครับ
อ้าวแล้วตอนหมายถึงว่าแบบ12ก็เห็นเขาต่อยแล้วก็คือเราฝึกซ้อมอยู่แถวบ้านอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อแต่ว่าพอเริ่มไปชกเนี่ยเริ่มเปรียบมวยก็บอกให้อาพาไปหน่อย
ใช่ครับให้อามารับครับมารับไปอยู่ด้วยเลยครับ
โอ้ ในตัวเมืองโคราชเลย
ใช่ครับ
ทำไมอะทำไมตอนนั้นถึงว่าแบบเฮ้ย12แล้วทำไมถึงแบบ <tsk> เฮ้ยเราอยากต่อยมวยเราอยากเป็นนักมวยเว้ย
เห็นน้องชกด้วยครับแล้วเราเห็นน้องชกแล้วน้องมีตังค์เนี่ยครับ คนเรามันคนไอ้ผมมันแบบ ช่วงนั้นจนไงครับแบบหาก็ทำไร่ทำนากับปู่กับย่าครับตอนเด็กไปทำไร่ทำนากับปู่กับย่าไปช่วยเขา
อืม อืมคือที่บ้านเนี่ยก็คือเราโตมากับปู่กับย่า
ใช่ครับคือพ่อแม่
ทำไร่ทำนา
ตอนเด็กพ่อแม่เลิกกันครับเลยอยู่กับ กับย่าครับ
อยู่กับย่ามาที่โคราชมาเรื่อยมาเรื่อยเลยจากต่างจังหวัดปุ๊บขยับจากต่างพื้นที่ก็ขยับเข้ามาในตัวเมือง
ใช่ครับ
พอเริ่มมาแบบได้ลุยได้เป็นนักมวยพอต่อยจริงๆอ่ะมันเหมือนที่คิดไหมมันเจ็บไหมมันแตกไหมมันเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนั้นก็ ชนะบ่อยนะครับช่วงแรกๆมันก็ดีใจครับมันไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยอะไรเลยครับมันสนุกไปด้วยครับ
แล้วก็ได้เงินด้วย
ใช่ครับได้เงินมีเพื่อนเล่นเยอะครับค่ายมวย
ห้าวห้าวตอนนั้นมันได้เลยจริงๆเนอะเนอะเอาแล้วหลังจากนั้นขยับขยายมายังไงจากที่อยู่ที่โคราชในอำเภอเมืองแล้วหลังจากนั้นมีการย้ายมากี่ค่ายคะกว่าจะมาอยู่ที่สสต้อยแปดริ้วเนี่ย
น่า <laughs> ห้าวเลย ตอนแรกผมอยู่กับนาโชคผมก็ชอโชคเจริญการช่างแล้วก็ไปซ้อมอยู่ค่ายสอสว่างยิมครับ ที่อยู่โคราชแล้วคราวนี้พอผมแพ้ไปบ่อยแพ้ไปบ่อยแล้วน้าผมให้มาอยู่บ้านเจริญสุขครับคือแม่บุ๋มเอามาอยู่บ้านเจริญสุขแล้วก็ พอชกอยู่บ้านเจริญสุขเริ่มมีชื่อเสียงได้ต่อยศึกวันทรงชัยอะครับแล้วก็มี ลูกพี่สสต้อย ซื้อตัวมาอยู่นี่ครับผม
มาอยู่กับสสต้อยนี่คือได้กี่ปีแล้วคะ
8 ปีแล้วครับผมนานแล้ว
นานแล้วนะเพราะว่าชื่อที่ขึ้นชกในวันเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วไฟแรกที่ขึ้นชกกับวันก็นี่แหละชาติพิชิตสสต้อยปาจีน
แปดริ้วครับ
สสต้อยแปดริ้วนี่แหละนะ ชาติพิชิตคือไฟแรกที่ขึ้นชกเนี่ยในวันน่ะ ตอนนั้นน่ะปีที่แล้วเนาะวันลุมพินีมันแบบโอ้โห fever มาก เราก็ผ่านมาเยอะนะต่อยมวยมาเยอะนะตอนนั้นคิดไหมว่าเฮ้ย เรามันค่ายต่างจังหวัดเราอยากจะไปต่อยกับวันลุมพินีมั่งจะมีโอกาสไหม
ผมก็พอมีแบบชื่อเสียงคิดว่าน่าจะมีโอกาสครับว่า ขอผมก็ทักไปขอซอเอครับทุกวันครับเพราะเอคือโปรโมเตอร์ครับ ที่จะส่งผมไปครับ ผมก็ทักไปอ้อนแก ให้ขึ้นรายการวันให้ทุกเดือนครับ
อ๋อก็คือตัวเราเนี่ยซ้อมอยู่กับสสต้อยแต่ว่า ขั้นตอนการหาอะไรต่างๆซ้อเอจิตเมืองนนท์จะเป็นคนช่วยหาไฟให้
ใช่ครับแกเป็นโปรโมเตอร์ครับ
เป็นโปรโมเตอร์ให้ก็คือทักไปซ้อเออยากขึ้นชกวันช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ บอกผมจะไม่
เออ
หวังนะพูดกับแกอ้อนๆนะครับ
พูดกับแกว่าอะไรนะ
พูดกับแก เรียกแม่ครับบอกว่าแม่ให้ผมขอต่อยวันผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังเนี่ย พูดอ้อนแก
แล้วสุดท้ายพอซ้อเอตอบกลับมาว่าเอ้ยมีรายการขึ้นชกวันแล้วนะไฟต์แรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยครับ <laughs> คือตื่นซ้อมแต่ตี 4ครับ ขยันนะผมวิ่ง ตอนเย็นวิ่ง2รอบครับปกติเขาวิ่งรอบเดียวผมวิ่ง2รอบแล้วไฟแรกมีความมุ่งมั่นมากครับ มันเป็นเหมือนฝันเราฝันนะครับเหมือนเราฝันแล้วอยากไปต่อยวันครับเราเลยมีความตั้งใจมากขึ้น
คือต่อยมาก็เยอะแล้วเหมือนมันหลายศึกหลายไฟท์อะไรมาแล้วเหมือนประสบการณ์จากเวทีวันลุมพินีเนี่ยเหมือนมันเป็นประสบการณ์ใหม่เนาะ
ใช่ครับ
มันตื่นตาตื่นใจมันน่าตื่นเต้นมันทำให้นักมวยหลายต่อหลายคนมันมีไฟมากยิ่งขึ้นเลย
ใช่ครับผม
พี่ปุ้มชอบถามนักมวยว่า ยังจำความรู้สึกแรกที่เดินเข้าเวทีมวยวันลุมพินีได้หรือเปล่าแสงสีเสียงกองชงกองเชียร์อย่างเงี้ยมันแตกต่างไหมจากที่เราเคยเจอมาความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างชาติพิชิตจำได้ไหมคะ
คือผมชกที่วันเนี่ยตื่นเต้นทุกไฟเลยครับคือยังตื่นเต้นทุกไฟครับ คือตอนเปิดตัวยิ่งตื่นเต้นครับเหมือนแบบเราออกไปแล้วคนเยอะมากเลยครับ คือคนมันเยอะกว่าที่เราชกมา5ยกนะครับแล้วเขาเสียงเขาตบมือครับคือเขิน <laughs> คือไปเขินด้วย
เขินแต่ว่านี่หลายไฟต์แล้วนะเราก็ 4-5 ไฟต์แล้วนะต้องชินแล้วบ้างความเขินเนี่ย
เหมือนเดิมครับตื่นเต้นเหมือนเดิม
คือแล้วบรรยากาศเนาะแสงสีเสียงอะไรนี่มันไม่เหมือนกับเวทีมวยที่เราเคยชก
ใช่ครับ
มันมีความยิ่งใหญ่มันมีความแบบว่า ระดับโลกมากขึ้น
มันยิ่งใหญ่ มันตื่นเต้นทุกไฟต์ครับ5ไฟต์ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
แล้วทุกครั้งนี่ขึ้นชกนี่คือ ชาติพิชิตก็มีได้รับเสียงตอบรับที่ดีแต่ก็มีเหมือนกันคอมเมนต์แฟนมวยชาติพิชิตเพิ่งลงเองมั้งแฟนมวยที่วันดีคืนดีอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็คอมเมนต์ส่งข้อความเหมือนมาด่าเราว่าทำไมมึงชกไม่ดีเลยแบบนั้นแบบนี้
ครับ อันนั้นข้อความนานแล้วครับที่เขาส่งมา
เมษาปีที่แล้ว
ครับเมษาปีนี้ครับ
ปีนี้เมษาปีนี้
เมษา ก็ผมชกไม่ดีครับไฟนั้น ชก5ยกต่อยแบบ ไม่ได้เรื่องเลยครับไฟนั้น ก็สมที่เขาทักมาด่าครับ
จริงเหรอทำไม
เลยผมเลย
อะถ้าชาติพิชิตบอกว่าผมตั้งใจทุกไฟต์แต่ทำไมเรารู้สึกว่า เขาก็สมควรด่าเราแล้วล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรอะคะ
ออกผลงานมันออกมาไม่ดีครับตั้งใจเราตั้งใจทุกไฟแต่ ผลงานมันออกมาไม่ได้เหมือนที่เรา หวังนะครับไฟนั้น ชกไม่ดีจริงๆครับ
เหมือนบางทีเกมการชกมันไม่ได้ดั่งใจที่เราตั้งใจ
ใช่ครับผม
การที่นักมวยมากประสบการณ์การที่นักมวยซ้อมมาเยอะๆขึ้นเวทีไปแล้วมันชกได้ไม่ดีมันจะเกิดจากอะไรได้มั่งคือยังไงคู่แข่งเข้ามาแบบนี้ไอ้ที่เราเตรียมมาเราไม่ตรงเราแก้ไม่ถูกเราจัดการจังหวะนั้นมันพลาดไปหมดจังหวะนี้เราช้าอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับแล้วมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับแบบบางที เราเป็นรองเนี้ยเราก็กดดันมันมี มีการทันเงี้ยครับ5 ยก แล้วกดดันเงี้ยครับ
การเตรียมตัวก็อย่างหนึ่ง แสดงว่าเรื่องนักมวยนี่เรื่องจิตใจก็สำคัญ
ใช่ครับ ใช่ถูกครับ
เอาแล้วสมมติว่าเราเจอคอมเมนต์หรือคนส่งข้อความมาต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก่อนชกหรือว่าหลังชกครับ
พี่ปุ้มก็ไม่รู้ว่าถ้าก่อนชกก่อนชกหลายคนนักมวยมักจะถูกดูถูกไว้ก่อน
ครับ
มึงอ่อนมึงไม่มีทางชนะเขาหรอกแบบนั้นแบบนี้เราเจอแบบนี้ก่อนชกอะเราจะทำสมาธิยังไงอะทำยังไง
ส่วนผมนะครับตัวผมอ่ะผมไม่ค่อยคิดอะไรครับแต่ผมจะปล่อยวางมากกว่าครับแล้วเราไปคิดถึงไอ้สิ่งที่เราจะชกบนเวทีครับทำให้มันออกมาให้ดีก็พอ
อ้าว
ก่อนชกก็ปล่อยวางครับ
ก่อนชกก็คือไม่ไปยุ่งตรงนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าหลังชกแล้วถ้าไฟท์นั้น เราดันแพ้อีก เราเป็นคนซ้อมมาเฮ้ยเราแพ้ ตัวเราก็เซ็งอยู่แล้วนะเว้ยเฮ้ยแล้วข้อความมาเนี่ยไม่ได้มาแบบเฮ้ยให้กำลังใจสู้ใหม่แต่ข้อความมาด่าเฮ้ยชกไม่ได้เรื่องเลยโอ้โหอ่านแล้วมันยังไงอยากจะทุบโทรศัพท์เลยไหมมันเครียดขนาดไหน
ครับ ไม่เหี้ย แล้วก็เก็บอันที่เขาด่ามาแก้ไขปรับปรุงครับเหมือนที่นี่เขาทักมาด่าผมผมก็เก็บมาแบบมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มาพิจารณาตัวเองครับแล้วก็ ทำให้มันดีขึ้นนะ
อย่างนึงนะพี่ว่าแฟนมวยอ่ะของมวยไทยอ่ะก็มีคอมเมนต์แรงจริงๆแต่อีกมุมนึงก็อยากจะให้มองแบบนี้นะถ้าเกิดเรามองกันมุมนี้เผื่อมันจะสบายใจขึ้นนะว่าคนที่เขา ด่าเราเนี่ยก็คือเขาตามดูเรา
ใช่ครับครับก็เหมือนกำลังใจของเรากำลังใจหนึ่งเลยครับ
เขาก็เหมือนกำลังใจนึงคือเขาก็ตามดูเราแล้วเขาก็เอาใจช่วยอยากจะให้บนเวทีเนี่ยเราชนะ แต่เขาอาจจะอินมันมากๆไงแล้วแบบเฮ้ยพอเราแพ้ว่ะมันไม่รู้จะทำยังไงกูเชียร์มึงนะเว้ยกูพิมพ์บางทีแบบกูใส่มึงเยอะนะเว้ยกูเชื่อเยอะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ฮะ
ก็เป็น
น่าจะเป็นอันหลัก
น่าจะเป็นอันหลังก็อาจจะเป็นได้แต่นั่นก็คือว่าอ๋อเพราะเขาเชื่อในตัวเราเขาก็เลยใส่ให้เราพอมันไม่ได้เขาเสียหายก็เลยมาใส่เรากลับ
ใช่ครับ มันเป็นผลของการกระทำครับ
เป็นผลของนี่คือแหมอยู่วงการมานานอ่านเกมออกทุกอย่างนะ
ใช่
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีโพสต์หนึ่งที่เสือคิม PK ก็เอาไปโพสต์ด้วยหลังจากได้โบนัสมาเห็นแปะไว้ว่ามีหนี้ที่ต้องรอจ่ายแล้ว
ครับนี่ครับก็ช่วงระหว่าง2 เดือนไม่ได้ชกก็หายืมเขามาใช้ในครอบครัวก่อนครับค่านมลูกค่าอะไรแล้วก็ แฟนยังไม่ได้ทำงานเนี่ยครับคือเลี้ยงลูกอยู่เราก็ต้องดูแลฝั่งแฟนด้วยครับมันหลายทางครับ
หมดหรือยังคะที่ list เอาไว้หมดหรือยังหรือนี่หรือยังไม่หมด
ก็หมดแล้วมีแค่นั้นครับ
แสดงว่าเงินโบนัสก้อนนี้นะ double bonus ก้อนนี้นะ หนึ่งเลยคือได้มาจ่ายหนี้ไปก่อนแล้วว่างั้น
ใช่ครับผม
เคลียร์หมด 100% แล้วไหมใน list เนี่ย
ยังไม่ได้เงินเลยครับตอนนี้น่าจะได้วันนี้
คือคุณผู้ชมเราชวนคุยเร็ว
บอก บอกเขาว่ารอก่อนครับบอกเจ้านี้ว่ารอก่อนได้น่าจะได้วันนี้ครับ
แหมแล้วข่าวได้ double bonus มันดังด้วยไง
ใช่ครับ
เขาก็รออยู่อ้าวมีเงินรอใช้หนี้แล้วเราลงไปเดี๋ยวผมใช้นะครับนี่ list ที่มี เดี๋ยวได้เงินก้อนนี้มาก็แสดงว่าจัดการเลยคือใช้หนี้ก่อนอันดับแรกแล้วหลังจากนั้นวางแผนยังไงบ้างคะเพราะว่าครอบครัวเราลูกเราลูกนี่ อายุเท่าไหร่คะคุยเรื่องครอบครัวให้พี่ฟังหน่อยสิ
ผมมีแฟนครับมีแฟนแบบลูกมีลูกมาคนหนึ่งครับมีอายุประมาณ6 ขวบแล้วครับ แต่คนนี้เด็กคนนี้คือผมก็เลี้ยงมารักเหมือนลูกแท้ๆนะครับ แล้วก็ผมมามีกับ แฟนมีลูกกับแฟนอีกหนึ่งคนครับตอนนี้ก็เกือบ3 ขวบแล้วครับ
ก็ไล่ๆกันลูกสาวหรือลูกชายคนโตนี่ลูกสาวลูกชายคะ
ลูกชายหมดเลยครับ
สองคนเลยเหรอ
ครับ
เขาจะเอาดีตามพ่อไหมเขาจะเจริญรอยตามพ่อไหม
คนเล็กน่าจะทำน่าจะตามครับ <laughs> มีต่อยมวยเป็นครับ2 ขวบแต่ต่อยมวยเป็นแล้วครับ
โอ้โหห้าวอาจจะห้าวกว่าพ่อก็เป็นไปได้อ้าวเราก็ต้องดูแลนะเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราวันนี้เราก็มีภาระเพิ่มมากขึ้นเราเป็นคุณพ่อแล้วนะลูก2คนเมียอีก1คนอะไรนะอะไรนะ
ใช่ครับ <laughs> ครับเมียหนึ่งคนนะ
ตอบถูกตอบถูกนะ หลังจากนี้จัดสรรเงินอะไรต่างๆหรือคิดว่า บางทีเนี่ยชาติพิชิตก็รู้ว่าการเป็นนักมวยอ่ะขนาดเรานะมวยมีชื่อมีมากประสบการณ์บางทีไฟท์มวยอ่ะมันยังมีมาไม่เยอะพอที่เราจะทำเงินไปใช้จ่ายเลย เราจำเป็นต้องมีการวางแผนอะไรยังไงหรือเราคิดยังไงมั่งกับบางทีอาชีพมวยมันแบบก็ไม่แน่นอนนะ
ครับอาชีพมวยไม่แน่นอนนะเพราะเราก็ไม่มันไม่ได้มีเงินรายเดือนไงครับอาชีพมวยเราถ้าเดือนไหนเราไม่ได้ต่อยเราก็คือไม่มีเงิน
ซึ่งภรรยาก็ไม่ได้ทำงานด้วย
ครับคือออกจากงานมาเลี้ยงลูกครับ
แล้วชาติพิชิตเองคือก่อนที่ จะกลับมาชกวันก่อนหน้านั้นมันมีโควิด -19 ช่วงโควิดเราก็ไม่มีรายการเหมือนกันเราไปทำอะไรอะคะ
ผมไปสมัครงานอยู่ที่โคราชครับปึงหงีเชียงครับ
อ๋อ
มี
หมู
รูปตอนทำเนี่ยไปทำแหนมครับตอนนั้น
ไปทำแหนมตั้งใจไปหางาน อยู่ที่นั่นไปทำ
ใช่ครับ
ปึงหงีเชียงอันนั้นมันดังเนาะแหนมเนาะ แล้วก็ได้เมียมาด้วย
<laughs> ของฝากโคราชครับปึงหงีเชียงครับ
อ๋อตอนนั้นทำงานเป็นหนุ่มโรงงานอยู่
ใช่ครับ
หน้าที่ของเราในโรงงานตอนนั้นเราทำอะไรคะ
คือต้มหนังหมูครับผม ต้มหนังหมูแล้วก็เอามาขูดเอาหนังออกครับ
งานหนักไหมเหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
สำหรับผมสบายครับผม ทำงานตากแดดตากลมมาเยอะนะครับตอนเด็กงานแค่นี้สบายครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเงินดีไหมสวัสดิการอะไรใช้ได้ไหมคะ
เงินเหรอครับมันก็ค่าแรงขั้นต่ำครับมันก็แค่ใช้จ่ายต่อเดือนครับเดือนชนเดือนอย่างนี้ครับ
เดือนชนเดือนมันก็หมดอ้าวแล้วพอมีรายการมวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันเริ่มต่อยมวยมากยิ่งขึ้นใจเราตอนนั้นคือมันลังเลไหมที่จะกลับมาต่อยมวยต่อ
ลังเลมากเลยครับคือมีพี่ในค่ายผมโทรไปชวนมาให้กลับมาชกครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ออกจากงานนะตอนกลับมาชกก็มาซ้อมก็ ขอเขามาที่ปึงหีเชียงครับมาอาทิตย์หนึ่งเพื่อมาชกมวย ชกเสร็จแล้วก็ไปกลับไปทำงานต่อครับ
เดี๋ยวแล้วเอาอะไรไปซ้อมมาแล้วขูดหนังหมูอยู่ทุกวันน่ะ
ตอนนั้นต่อยน่าจะต่อยแม็กนะครับเอ๊ะต่อยแม็กเลยที่ไหนนี่แหละ
โอ้
ไม่ได้ซ้อม
คือประสบการณ์ล้วนๆนานนานไหมคะที่แบบว่ายังทำอยู่แล้วก็ไปต่อยมวยด้วย
ครับผม ประมาณ2ไฟครับ ประมาณ2ไฟ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าขอลาออกจากที่โรงงานแล้ว
ก็ คิดว่าเห็นเขาเริ่มแบบมีรุ่นพี่ได้อัดฉีดอย่างนี้ครับเริ่มเห็น เราก็เริ่มอยากได้มั่งครับ
มันก็เหมือนกับว่าพอมีอัดฉีดตัวเงินมันก็เงินได้เงินก้อนใหญ่มากกว่าเนาะ
ได้ ใช่ครับผม
แต่มันก็ต้องแลกกับความไม่แน่นอนบ้างนะคะ จนมานี่แหละมีวันลุมพินีมันเหมือนกับแบบเฮ้ยมันจุดไฟพึบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ <laughs> วันคือความฝันนะครับความฝันนักมวยทุกคนนะครับอยากเข้าวันอยากต่อยวันนะแค่ค่าตัวมันก็ได้เยอะนะครับมันก็คุ้มกว่า5ยกที่เราชกครับ
แต่ว่ามันก็แน่นอนนักมวยทุกคนอยากจะเข้ามาที่นี่เพราะฉะนั้นคนที่แข่งขันมันก็เยอะเหมือนกันนะชาติพิชิต
เราต้องพัฒนาตัวเองครับ
ในการแบบทำให้เต็มที่เชื่อว่าแฟนมวยอ่ะ รอดูรอเชียร์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ประทับใจก็ต้องยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งกับ Double Bonus นะแล้วก็กลับมาครั้งนี้ฝากให้แฟนมวยได้ติดตราตรึงใจเอาสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายพี่ขอให้ชาติพิชิตเองเนี่ยฝากอะไรพูดอะไรให้แฟนๆมวยหน่อยค่ะเพราะว่าหลายคนรอชมรอเชียร์เราอยู่
ครับก็ สวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับคือ ผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมทุกไฟต์ ไม่มีอะไรพูดนะเขินนะครับ
ไม่พูดอะไรมากเขินแล้วเพื่อนนะเพื่อนเปิดห้องเข้ามาก็ลุ้นกับเราด้วยนะเนี่ย <laughs> รายการเราก็คุยสบายๆนะคุณผู้ชมนะ อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะหลายคนอยากจะรู้ว่าจะมีไฟท์เร็วๆนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มียังเขาบอกยัง
ยังไม่บอกครับผม
แต่รออยู่พร้อมเสมอ
ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะคะชาติพิชิตขอบคุณค่ะ
นักมวยมาดูเต็มแล้ว
ไหนหันกล้องให้พี่ดูหน่อยสินักมวยไหนจริงเนี่ย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อนี่อยู่ที่ค่ายเนี่ย
ใช่ครับ
อยากจะมีโอกาสสัมภาษณ์ทุกคนเลยนะถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวแบบฝากผลงานคนนี้แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคนนี้
อะไรพี่
อ๋อผมชื่อชัยครับสสต้อยแปดริ้วครับ
นี่อีกคนละคะอีกสองคนละอีกสองคน
นี้ ชื่ออะไร
ใช่ครับ
ชื่อชายแปดครับคนนี้
ชายแปลกเหรอคะ
ใช่ครับชายแปด
ชายแปลกนี่คือยังไงท่าทางหมัดมวยลีลาฝีมือเราแปลกเหรอ
อ๋อยังครับยัง
ยังมันเพิ่งมาชกใหม่ครับ
เพิ่งมาซ้อมเพิ่งมาซ้อมใหม่
อ๋อเพิ่งมาซ้อมเพิ่งมาซ้อมโอเคโอเคขอบคุณมากค่ะไม่รบกวนแล้วเวลานี้ฝึกซ้อมอะไรกันอยู่
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะและเดี๋ยวรอชมรอเชียร์นะ
ครับสวัสดีครับ